กับเช่นเคยในช่วงสาระรู้ทั่วไปนะครับ วัยทำงานป่วยโรคหัวใจสูง เหตุเครียดไม่ออกกำลังกาย สพช.ห่วงคนวัยทำงานป่วยโรคหัวใจเพิ่มสูงขึ้น เหตุเครียดไม่มีเวลาออกกำลังกาย แนะผู้ประกอบการติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี หรือสอนการช่วยฟื้นคืนชีพ เพื่อช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของวัยทำงาน นายแพทย์อนุชา ศรีเสถียร เลขาธิการสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.กล่าวว่า การจัดเก็บสถิติโรคฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในคนไทย ในช่วงโดยเฉพาะ ในช่วงวัยทำงานอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี พบว่ามีการแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินผ่านสายด่วน หกเก้า ในเรื่องอุบัติเหตุมากที่สุด รองลงมาคือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกที่ เป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคหัวใจ ส่วนสาเหตุที่คนวัยทำงานเป็นโรคหัวใจเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีความเครียด ไม่มีเวลาพักผ่อน และใช้เวลาอยู่กับการทำงานค่อนข้างมาก และความเครียดยังกระตุ้นให้หัวใจทำงานหนักขึ้น หัวใจบีบตัวและเต้นเร็วขึ้น หรืออาจส่งผลให้การเต้นของหัวใจผิดปกติ ทำให้เลือดมีความหนืดเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีไขมันในเลือดสูง และอุดตันในหลอดเลือดได้ง่าย อีกทั้ง อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันหรือที่เรียกว่าหัวใจวายอีกด้วยนั่นเอง นายแพทย์อนุชากล่าวต่อว่า ผู้ที่เข้าข่ายเป็นโรคหัวใจสามารถสังเกตอาการเบื้องต้นได้คือ จุกเสียดแน่นตรงกลางหน้าอก อึดอัด หายใจไม่สะดวกเหมือนมีอะไรบีบรัด หรือกดทับ อาจปวดร้าวไปถึงคอ แขนซ้าย หรือกราม ร่วมกับอาการคลื่นไส้ เหงื่อออกท่วมตัว อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อออกกำลังกายหรือทำงานหนักๆ แต่ถ้าหลอดเลือดหัวใจตีบมาก อาการแน่นหน้าอกอาจรุนแรงและอาการไม่ดีขึ้น หรือ ไม่ได้หยุดพักจนเกิด ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรือหัวใจอาจหยุดเต้นอย่างกระทันหันได้ จากการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจหรือหัวใจหยุดเต้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด การใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจชนิดอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี ที่ขณะนี้ สพช.ได้รณรงค์ให้มีการติดตั้ง ในพื้นที่สาธารณะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่แล้ว อาทิ สนามบิน สถานีขนส่ง ห้างสรรพสินค้า ตลาดน้ำ และอื่นๆ นายแพทย์อนุชากล่าวอีกว่า ดังนั้น จากสถิติที่ผู้ป่วยวัยทำงานที่มีอัตราการเจ็บป่วยด้วยโรคนี้เพิ่มมากขึ้น สถานที่ทำงานจึงน่าจะมีการพิจารณาติดตั้ง เครื่อง เอ อี ดี อีกด้วย อย่างน้อยควรมีการฝึกอบรมพนักงานให้ใช้ เครื่องและช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้น เพื่อให้วัยทำงานสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ คนในวัยทำงานเองก็ต้องดูแลรักษาตัวเองให้ห่างไกลจากโรคด้วยเช่นกัน โดยต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญคือต้องไม่เครียด และพักผ่อนให้เพียงพอ นายแพทย์เดชากล่าว สำหรับวันนี้ในช่วงสาระรู้ทั่วไปก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมเรื่องสวัสดีครับ